สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอิง FC ทีมงานหลังบ้านครับ มื้อนี้ก็หลังจากที่วันที่1ที่ผ่านมานะครับพี่น้อง มี โชคนะครับจาก ตัวเลข ศาลแม่ฮันนี่นะครับ ได้โชคจากตัวเลขนะครับ 94นะครับจากศาลแม่ฮันนี่มื้อนี้ก็เลยมา เพื่อที่จะมาถวายชุดนะครับแล้วก็มาไหว้ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ศาลแม่ฮันนี่ ไหว้ดอกไม้ไหว้น้ำ แล้วก็ขอ แม่ฮันนี่นะครับให้เพิ่นบันดาลโชค ให้เฮา ในวันที่16นี้นะครับสิ จังใดก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับในชุดนี้นะครับเราได้ ถวายแม่ฮันนี่นะครับ แล้วก็มี FC นะครับที่ได้โชคจากวันที่1ที่ผ่านมานะครับเพิ่นก็ได้ โอน เพื่อที่จะทำบุญกับศาลแม่ฮันนี่นะครับบ่าวโทนก็ได้ ฝากผู้ดูแลศาลแม่ฮันนี่ไว้นะครับเพราะว่าเพิ่นมีโครงการที่จะ นิมนต์พระ เพื่อมาทำบุญนะครับที่ศาลในวันที่22นะครับ ก็ให้เพิ่น เป็นทุนซื้อกับข้าวนะครับแล้วก็ ใส่ซองพระเนาะในวันที่22นี้ที่จะมาฮอดนี่นะครับ ทาง ผู้ดูแลเพิ่นนะครับรวมกับ ทาง ทีมงาน พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นก็มีโครงการ หลังจากที่ ตักบาตรทำบุญนะครับก็จะมีโครงการ ต่อหลังคาออกมานะครับ เนี่ยต่อหลังคาออกมา กันฝนนะครับ มอง จุดธูปนี่ครับ นี่โครงการของทางผู้ดูแลเพิ่นนะครับเพราะว่าศาลแม่นี่นี่บ่มีหมายเลขบัญชีบ่มี บัญชีกลางนะครับที่ ไว้สำหรับ บูรณะหรือว่า ดูแลรักษาของศาลนะครับแต่มี บัญชีนะครับมีผู้ดูแลนะครับเพิ่นคอยดูแล ปรับปรุงอยู่ตลอดนะครับ ก็ ฝากเพิ่นไว้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโทนก็ได้ฝากไว้แล้วนะครับ งวดที่แล้วนะครับเหมยลี่จับได้764 3ตัวนะครับกับ49นะครับ49นะออกหวยไทยนะครับส่วน764นะออกลาวนะครับ3ตัวตรงเลยนะครับ ลาวในวันที่31นะครับ ก่อนที่จะมา94ในวันที่1นะครับ อุ้ย เลขหลวงปู่มหาศิลาเลยนะครับ
407
นี่คือตัวเลขที่ บ่าวโทนนะครับ บูชาเหรียญของหลวงปู่มหาศิลามานะครับ เหรียญราชาโชคนะครับ เลขโค้ด2598นะครับ ตรงกับ เลข ปิงปองของเหมยหลี่เลย <laughs> ชี้อะไร <laughs> เลขสวยครับ เลขสวยจริงๆครับ เดี๋ยว บ่าวโทนก็จะจับคือกันนะครับสำหรับ นี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพี่น้อง เป็น สิ่งที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ แล้วก็เฮาบ่สามารถที่จะ ลบหลู่ดูแคลนได้นะครับ เรื่องสิ่งที่มองบ่เห็นเป็นสิ่งที่ หลายคนให้ความเชื่อให้ความเคารพนับถือนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนบ่เชื่อเพราะว่าเป็นสิ่งที่พิสูจน์บ่ได้นะก็บ่เป็นหยังครับต่างคนต่างมุมมองเนาะ เพราะว่าวิจารณญาณของแต่ละคนนะครับ ความคิดของแต่ละคนแตกต่างกันไปเนาะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ ที่รับชมคลิปนี้ ก็ เป็นวิจารณญาณนะครับ บ่ได้ชวนเชื่อหรือไม่ได้งมงายนะครับ เพราะว่า เข้ามาหลายรอบแล้วนะครับสำหรับ ศาลแม่ฮันนี่มาหลายรอบแล้วนะครับ แล้วก็การมาแต่ละรอบก็คือกลับไปเราจะมีโชคประจำนะครับ มาแล้วกลับไปจะมีโชคประจำนะครับบอไทยกับลาวนะครับ แต่ละครั้ง คือ แม่เพิ่น ให้โชคประจำนะครับ มารอบนี้ก็ มาไหว้นะครับ ถวายชุด พื้นเมืองนะครับนี่ ชุดที่ถวายก็เหมือนกับในรูปเลยนะครับ นี่โทนสี กลมนะครับ ขาวน้ำเงิน
มาดูบ่าวโทนถ่าย <laughs> มาดูบ่าวโทนจับลูกปิงปองนะคะ ได้เลขตัวไหน โอ้ 4 5
นี่คนละตัวเลย เห็นนะครับ ดูรอดู เลขธูป เลขธูปครับ 323 นะครับ จับลูกปิงปองได้33เลขธูป323จัดไปมันมานพี่น้อง โศกไฟมันมันระบาดนี่ คนมีบุญก็ถืกหลายคนบ่มีบุญก็ถืกน้อยสรุปแล้วถืกสุคน ต่อไปเราก็จะมา เสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนในพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ